เออตัวเสียงกลางนะครับอาจารย์ครับ ครับ ลานเนี่ยนะอาจารย์ดูเอาเด้อครับนะ กระแทกใส่เลยด้วยนะ เนี่ยนกเสียงกลางหนึ่งแกมสองนะตัวนี้ อืม วิ่งคู่กระโดดคู่เลยเด้อครับเนี่ย อืม อืมคู่แล้วครับนะ อืม อืม ได้เฉลยแค่ตัวเดียวเด้อครับเด้อตัวนี้ มันมาเลเลือดลอยอยู่ครับไอเลือดสูงอยู่ครับนะ นี่ครับนี่ดูดูดูความลานมันนี่ครับนี่ เห็นไหมครับ อันนี้เสียงกลางนะครับ นี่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 ดูมันจะตีนกนะ ความโหดของมัน เอา อืม ดูเอานะครับมันโหดแค่ไหน